ต้นเดี๋ยวเดี๋ยวกี่ต้นเดี๋ยวแป๊บนึง
เอาอันนี้ก่อน
ชอบต้นไหนอันนี้อย่างเดียวเหรอ
อันนี้ก่อน แล้วอันนี้ก็สวยนะ เนี่ยอันนี้ก็สวย
สวยใช่
ครับ สวัสดีครับวันนี้อยู่ไหนนะพี่นุช
สวนด่านเกวียนค่ะ
สวนด่านเกวียนนี้สวนยาย่า
สวนด่านเกวียน ยาย่าค่ะ
การ์เด้นสวัสดีครับพี่นุชสวัสดี
ค่ะ สวัสดีค่ะ
นี่เอาต้นนี้มาให้ดูเนี่ยครับ
<chuckles> สวยมาก
จริงๆ ถ้ามีแสงเนาะสีมันจะสวยมากเลย
ค่ะ
มันเป็นไม้
แต่อันนี้สีเขาเปลี่ยนแล้วนะ
ใช่
ค่ะ
อันนี้เป็นไม้ยอด
เป็นไม้ยอดค่ะ
เป็นไม้ยอดนี่นะครับใบใหม่ออกมาแล้วแสดงว่ารากเดิน
ค่ะ ใช่
คือใบแดง เนาะพี่นุช
แดงค่ะ ออกแดงแดงม่วงม่วง
ดูก้านเขานะครับ เนี่ยโอ้โห
แดงจริงอ่ะมันออกไปทางโทนแดงเลยค่ะ
สวย สวยมาก
อ่ะดูฟอร์มค่ะดูฟอร์ม
ดูฟอร์มก่อน นี่
ค่ะ
โอ้ยผมอยากเจอแสงจังเลย ผมจะให้เห็นว่ามันแดงแค่ไหนเนาะ
จริงค่ะดูก้านดูก้านค่ะดูก้าน
เนี่ยครับ
ก้านก็ออกแดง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 ม่วงม่วงค่ะใช่
ก้านสั้นด้วยนะ แดงๆ เอางี้ตอนนี้มันไม่แดงเนาะ
ค่ะ
ถ้าใครสนใจเนี่ย ทักมาเดี๋ยวถ่ายรูปตอนมีแสงเนาะพี่นุชให้ดู
ค่ะ
โอ้
เดี๋ยวถ่ายวิดีโอเพิ่มเติมให้ดู
นี่ขนาดว่าแสง drop เอ้ยนี่ขนาดว่ายกยอดเนาะแล้วสีมัน
ค่ะ
drop ลงไปแล้วนะ
ใช่
มันยังแบบนี้อยู่เลยอะ เขาเรียกอะไรก็ไม่รู้เนาะแต่ใบแดง
มันออกแดงแดงม่วงม่วง
ใช่ครับสวยมาก
แต่ก็ไปทางโทนแดงเยอะเหมือนกัน
ใช่
ค่ะ
สวยๆแบบนี้เท่าไหร่นะพี่นุช
ตัวนี้6,000ส่งฟรีเลยค่ะ
ส่งฟรีให้ด้วยนะ
ใช่
นี่ไปเจอร้านอื่นผมไม่รู้ว่าเท่าไหร่นะ
น่าจะ
<laughs> มี
<chuckles>
หลักเฉียด
น่าจะสูงกว่านี้อยู่
10นะเฉียด 10K นะเพราะว่าอันนี้มัน
ค่ะใช่
เนาะไม้สวย
ค่ะ
นะครับ อันนี้คือพี่เขาเปิดหน้าร้านนะสวนด่านเกวียนแล้ว
สวยมาก
แถวเนี้ยน่ะ เจ้าสัวเขาชอบมายกไม้นะ
จริงค่ะจริง
ถ้าใครอยากได้เนี่ยต้องรีบคว้า
ค่ะ
ต่อรองได้ไหมพี่นุช ลองต่อรองได้เนาะ
ได้ค่ะได้ได้
เดี๋ยวถ้าหากใครสนใจจริงๆก็โทรมาเดี๋ยวผมให้เบอร์พี่นุชไว้
ค่ะ
เบอร์อะไรนะครับพี่นุช
0644787995
โอเคนี่เดี๋ยวมา
ค่ะ สวยมากต้นนี้
อันนี้สวยมาก อัน
ค่ะ
นี้ปล่อยได้เลยไหมหรือว่าต้องรอ
ได้เลยค่ะเพราะว่ายอดใหม่เข้ามาแล้ว
ราก ยอดใหม่มาแล้ว
ใช่
ต้นนี้ล่ะพี่นุชปล่อยไหม
ต้นนี้เหรอ
ต้นนี้ก็สวยนะ
อ่ะต้นนี้นุชจัดโปรให้เลยนุชบอกตรงๆว่าต้นนี้นุชได้มาแพง4,000วันนี้จัดโปรให้เลย
4,000นี่คือไม่ใช่ไซส์นี้
ไม่ใช่ไซส์นี้อันนี้เป็นยอดนะคะ
<laughs> อันนี้เป็นยอดนะครับ
เป็นยอดแล้วก็รู้สึกว่ามีหนึ่งหน่อค่ะมีหนึ่งหน่อ
นี่อันนี้แทงแล้วครับนี่
ใช่ ใช่
เนี่ยครับ นี่แทงแล้ว
ค่ะ ติดชมพูด่างชมพูสวยมากเลย
นี่ มันเป็นหวานๆเนาะเป็น
ค่ะ
พาสเทลเนาะพี่นุชเป็นคล้ายๆพาสเทล
ยิ่งอากาศเย็นสีสวยวันนี้บียอนมาค่ะให้เลย
ใช่ <laughs> อันนี้ลูกค้าบียอนนะ
ค่ะให้เลย 2,000 ถ้วนส่งฟรีค่ะ
สายประจำ ส่งฟรีด้วย 2,000 ส่งฟรี
ใช่จาก 4,000นะคะนุชได้มา4,000คือว่าตอยังอยู่กับนุชอยู่นุชแบ่งลูกค้าเลย
เฮ้ย ใช่ ก็อย่างนี้ผมจะเล่าให้ฟังก็คือไม้คือขอบมันผิวแบบนี้คือขอบมันผิวแล้วดูครับมันด่างลงก้านนะ
ค่ะ ใช่
แล้วก้านแดง
ค่ะ
ก้านออกแดงเลย
ค่ะ
นะครับอันนี้คือเขายังไม่กัดสีเต็ม นะครับ สีเต็มผมมั่นใจว่าเข้มกว่านี้
ใช่ นี่ค่ะเขาจะมาเข้มอย่างนี้เลยขอบใบจะสีชมพูอย่างนี้เลย
ใช่ ใช่เนี่ยครับ แล้วก็เนี่ยเห็นไหมก้านเขาแบบ
ชมพู
ออกชมพูเข้มเลย
ค่ะ
หุย2,000
ใช่
นุชส่งฟรีไหม
ส่งฟรีให้เลยค่ะ
สุดยอดเนี่ยครับยาย่าการ์เด้น
มีหน่อมาอีกหนึ่งค่ะ
ใช่ครับ นี่
คุ้มมาก มีหนึ่งหน่อ
เพราะว่าตรงนั้นมันเป็นหน่อเนาะ
นี่เนี่ยค่ะ หน่ออยู่ฝั่งเนี้ยค่ะ
อ๋อนี่ตรงนี้เป็นหน่อ
ค่ะใช่
นะครับ
อันนี้เป็นไม้ยอดนะคะ
โอ้โหสวยพี่นุชต้นนี้สวย
สวยจริงค่ะสวยจริง
ไหนพี่นุชดูต้นไหนอีก
อัน
อ่ะต้นนี้ไหม
นี้โปใช่อันนี้ให้
อ่ะ ต้นนี้มันเป็นไม้เมล็ดบ่
อันนี้ยอดเหมือนกัน
เป็นยอดเหมือนกันอันนี้ยกมาแล้ว
ค่ะ ตัวนี้จะเป็นด่างชมพูเหมือนกัน แต่ว่ามัน drop
มัน drop เพราะว่ามันเป็นไม้ยกยอด
ใช่
อันนี้ยกนานยังพี่นุชกี่เดือนแล้ว
ค่ะ ส่วนมากแล้วก็คือจะแข็งแรงแล้วค่ะ เขาจะแข็งแรงแล้ว
คือ
ประมาณ2 อาทิตย์ขึ้น
อ๋อนี่
คือแข็งแรงเลย
ไง
ใช่
มันมี
แข็งแรงแล้ว
ใบใหม่แทงมาแล้ว
ค่ะ
นี่ครับต้นนี้ได้เท่าไหร่ครับพี่นุช
อันนี้โปรให้เลยค่ะที่1,200ส่งฟรี
1,200ส่งฟรี
ค่ะ
เนี่ย
ค่ะ
หรือใครอยู่แถวแถวโคราชเนาะ
เข้ามาได้ค่ะใช่
แวะมาได้ด่านเกวียนมาเลือกได้เลยเลือกชมได้เลย
ค่ะ อันนี้
ดูต้นนี้
ทรงดีมาก แล้วก็หน่อมาหนึ่ง หน่อมาหนึ่งค่ะ
มีหน่อ
ใช่ ก้านแดงๆค่ะ
นี่ก้านแบบนี้
หน่ออยู่ฝั่งนี้นะคะหน่ออยู่ฝั่งนี้
ออกม่วงๆแดงๆนี่หน่อครับ นี่หน่อนี่หน่อเห็นไหมนี่มีหน่อ
ใช่ ค่ะ
นะครับ
กระถาง9 นิ้ว
ใช่ครับ
ดูความด่างสวยมาก
อันนี้ก็จะ
มีตำหนิหน่อย
มีตำหนิหน่อย
ค่ะ มีตำหนิ
เพราะว่า เขาผ่านร้อนผ่านหนาวมาเยอะ
น่าจะแบบสภาพอากาศด้วยค่ะ คือแต่ละพันธุ์ใช่
มันเปลี่ยนเนาะ
ก็จะเชื้อราจะน้ำจะฝนอะไรเงี้ยค่ะ มันก็มีส่วนค่ะ
ใช่ครับ
ใช่
แต่นี่นะครับที่ออกมาใหม่ใบนี้สวยแล้วก็อันนี้คือใบนี้สวยนะครับ
สวย สวยมาก
จริงๆฟอร์มเขาน่าจะยังไม่ใช่แบบนี้นะผมว่า เพราะว่าฟอร์มเขาน่าจะสวยกว่านี้
ใช่
ไม้มันยังไม่เหมือนมันยังไม่เต็มที่เนาะมันยังไม่โตเต็มวัยอะ
แล้วดูก้านไม่ยาวเท่าไหร่นะคะ ก้านไม่ยาว
นะครับก้านกระชับหน่อย
แล้วทรงเขาดีด้วย ทรงเขาดีด้วย
สวย
โปรให้ค่ะ 1,500ส่งฟรี
1,500
1,500ค่ะ รีบนะคะ
1,500 <laughs> นี่ถ้าใครแบบเขาเรียกว่าอะไรนะใครแบบใช้คำว่าเลี้ยงดีๆเนาะแบบว่าเอาไปไล่แสงไล่แดดอย่างเงี้ยอันนี้สีเข้มได้เลยนะครับเพราะว่าก้านเขาอ่ะ
1,500 ค่ะ ค่ะ ดูความด่างสีกระจายทั่วทั้งใบอ่ะ
ใช่ เฮ้ยนี่ นะครับเหมาะมากเหมาะมากเนี่ย
1,500 ค่ะ 1,500ส่งฟรี
สวยมาก
มีอีกหนึ่งหน่อ คุ้มไหม
ใช่ครับ 1,500นี่คือ
คุ้มไหม มีอีกหนึ่งหน่อ
ถ้าหากจริงๆเอาไปเราไปยกยอได้เลยเนาะเพราะว่ารากมันอันนี้แล้วรากอากาศมันออกแล้ว
ได้ค่ะ รากมาแล้วใช่ค่ะ
ใช่ สวยมากนะครับ
อันนี้โปร
อันนี้โปร
ตัวนี้โตได้แบบนี้ค่ะ
อ๋อนี่ครับอันนี้ถ้าโตได้แบบนี้
อันนี้คือ ยอดแม่เขา ยอดพี่อ่ะยอดพี่ไม่ใช่
ยอดพี่
ค่ะ อันนี้มาอีกหนึ่งหน่อหนึ่งหน่อของเขา
ใบกว้างๆดำๆเลยนะครับ
ใช่ จริงๆเขาเป็นสีม่วงม่วงจี๊ดกว่านี้นะคะ แต่ว่ามันความม่วงเขามากลบค่ะ ความม่วงกลบ อันนี้ให้ที่1,000ส่งฟรี วันนี้จัดโปรให้เลยบิยอนมา
เนี่ยบียอนมา
1,000ส่งฟรีค่ะบิยอนมา
สำหรับบียอนจะมีอะไรพิเศษที่ด่านเกวียนตลอดเวลานะครับ
<laughs> ค่ะ
นี่
กระถางนี้หนักเดี๋ยวหนูขออนุญาตเปลี่ยนกระถางให้นะคะเดี๋ยวเปลี่ยนเป็น8 นิ้วแล้วกันอันนี้หนักมาก
<laughs> เปลี่ยนเป็น8 นิ้วให้
ค่ะหนักมาก
นะครับ
ต้นนี้คุ้มค่ะบอกเลยยิ่งไปยกยอดใหม่ยอดใหญ่เขาออกมาใหม่เรื่อยๆมันจะใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้น อันเนี้ย up ขึ้นเรื่อยๆจะโตแบบนี้ค่ะใช่
เนี่ย ต้นนี้ก็ขาย ถ้าใครอยากได้ก็มาเราเอง
ต้นนี้เหรอใครอยากได้ต้นนี้มารับที่หน้าร้าน15,000ค่ะต้นนี้ปล่อยที่15,000
15,000 เนี่ยนะครับไว้ดู
ค่ะ ฝาก
ฝั
เยอะมาก
กแบบเกือบ 10 อะ1
เยอะมาก
2 3 4 5 6
ได้ค่ะ ได้ค่ะ
โห7 8 9โอ้โหเป็น10 เลย
ฝั่งนี้ ได้ค่ะได้เป็น10
นี่ครับดูหลังใบเขานะหลังใบแบบเนี้ย
อันนี้ถ้าเจออากาศเย็นเขาจะออก
โหยนี่ฮะ
สีดีค่ะถ้าปุ๊บเจออากาศเย็นนั่นแหละดูสิขอไปอะติดสี
เนี่ยครับใบใหม่ตรงนี้คือด่างนะครับ
ใบใหม่มาแล้วไม่เห็น <chuckles>
เนี่ยตรงนี้คือด่างแล้วใบมาสวยด้วยนะ
ค่ะ
เนี่ยครับ เนี่ยเอาไปครับโชคเขาจะสวยที่สุดคือช่วงหน้าหนาว
หน้าหนาว
หน้าหนาวสวยสุด
ใช่
ใครอยากเห็นความสวยโชคหน้าหนาว
ค่ะ
นะครับ
อันนี้ก็ขายนะ
เนี่ยสองต้นนี้ก็ขาย
อันนี้ให้2,500
พี่ครับ
ให้ต้นละ2,500ค่ะ
กระถางไซส์กี่นิ้วนะ20ไหม
ดูสีสิ 15 15ค่ะ
15 นิ้ว
แม่พันธุ์
ดูสิครับ
ฝักเต็ม
ดูฝัก
ฝักเต็ม
แต่ฝักไม่ได้ผสมเนาะ
ไม่ค่ะเขาจะผสมธรรมชาติ
เขาจะผสมธรรมชาติเองก็คือผสมในตัวของเขาเอง
ใช่ ใช่ค่ะ
นะครับ
ใช่
อันนี้ใครต้องการเอาไปประดับบ้าน
ใช่ค่ะ
ได้เลย
เป็นคู่เลย
ใช่ครับเนี่ยเอาซ้ายขวาหน้าประตู
ค่ะ ตัวนี้เขาจะออกดำชมพูส้มม่วง
ดำชมพูชมม่วงนะครับ
ส้มม่วงค่ะดำชมพูส้มม่วงนี่ดูสีสิ
เนี่ย
นี่ สวย
ทรงแบบเนี้ย
ด่างเยอะมากเลย ด่าง
เท่าไหร่นะครับ
ให้กระถางละ2,500 บาท
2,500ถ้ารับคู่
รับคู่ก็4,800อ่ะลดให้อีก
4,800 ส่งฟรีไหม
ได้ค่ะ
นี่ส่งฟรีด้วยครับ
ได้ค่ะ ได้ค่ะเดี๋ยวจัดให้ค่ะเดี๋ยวจัดให้
เนี่ย นี่ครับ
ถ้าส่งก็เดี๋ยวหนูขออนุญาตเปลี่ยนกระถางแล้วกันเพราะว่ามันใหญ่มาก
สวยมาก อ๋อต้องเปลี่ยนเพราะว่า
ใช่ใช่มันหนักมันหนัก
มัน ไม่มีตะกร้าส่งด้วยเนาะพี่นุช
ใช่ค่ะ
แต่ว่า
ต้อง up size ลงมาอีกต้องไซส์ลง
ใช่ต้องเอาไซส์ลงมาอีก
ค่ะใช่
นะครับถ้าใครสนใจเดี๋ยวผมให้เบอร์
แต่ถ้ามาหน้าร้านก็ดีค่ะ
ใช่เพราะว่าหน้าร้านปลอดภัยกว่ายกขึ้นรถไปเลย
ค่ะหน้าร้านก็ดี ใช่ค่ะใช่
เนี่ยครับต้นนี้ก็สวยอันนี้ก็ไม้
อันนี้เป็นยอด
เป็นยอดเหมือนกัน
อันนี้ยังไม่ได้ตั้งราคาเลยตัวนี้มันน่าจะเหมือนผสมกับพวกลูกทับทิม
เนี่ยครับเพราะว่า
น่าจะผสมเขาด่างกระจายใช่ค่ะตัวนี้มันจะออกโทนม่วง
เนาะ มันเป็นไม้ดำนะครับเนี่ย
สีม่วง ดำออกดำม่วง
ดำแล้วแบบคือ
ใช่แล้วกระดูกด่างด้วย
เหมือนเป็นไม้พัฒนามาแล้วอ่ะเหมือนเป็นไม้บิดมาแล้วเพราะว่าหนึ
ค่ะใช่เลยใช่เลย่ค่ะ
งก้านสั้นเนาะ
ใช่ค่ะ
สองแล้วก็ใบเขากว้างๆหน่อย
อันนี้รุดยกยอดมาได้ประมาณเดือนกว่าแล้วค่ะน่าจะเกือบ 2 เดือนละ
นะครับ เนี่ย อันนี้รากเดิน
น่าจะเกือบ 2 เดือน
เนี่ย
ใบล่าสุดเขาเสีย เพราะว่านุชแช่น้ำเขาไว้
อ๋อ อ๋อใช่ใช่ครับเนี่ย
ค่ะแต่ว่ารากดูรากค่ะ
นะครับ
รากเดินดีแล้วค่ะ
เนี่ยราก
รากดี
อากาศมาแล้วอันนี้คือใบที่ก่อนที่จะยกยอดเนาะ
ค่ะ
จริงๆสีเขาจะเข้มกว่านี้ไหมพี่นุช ตอนนั้นอ่ะ
เข้มกว่านิดหน่อย
เข้มกว่านิดหน่อยเพราะว่าเขา drop
ใช่อันสำหรับต้นนี้ถ้าได้แสงดีๆสีเขาจะเข้มขึ้นอีก ค่ะคือตัวเนี้ยค่ะ
แล้วดำก็จะดำกว่านี้เนาะ
ตัวเนี้ยเขาจะเข้มขึ้นอีก จะสวยเลยแต่ความด่างเขาจะด่างทั่วกระจายทั่วแล้ว
เนี่ยครับ พี่นุชบอกว่ายังไม่ตั้งราคาแต่สำหรับบียอนมาวันนี้ต้องตั้งราคา
<laughs> อ่ะต้นนี้ขอ9,500ค่ะ
เอาเท่าไหร่ 9,500 นะครับ
ค่ะบียอนมาใจอ่อนค่ะ 9,500
นี่ คือทรงใบมันสวยมากเลยนะ
ตัวนี้เหมือนเขาจะผสมพวกทับทิมอะ
ใช่ แล้วเหมือนจะเอาเข้าพวกใบใหญ่
ค่ะ ค่ะ
อะไรนะเขาเรียก
ตำหนิที่ใบนี้นะคะหนึ่งใบ
อ๋อ นี่
ค่ะใช่
ตำหนิ อันนี้มันไม่ได้ด่างนะครับ
ค่ะ
อันนี้มันน่าจะโดน
อันนี้เขาคายน้ำเขาคายน้ำตอนที่นุชยกยอดค่ะเพราะว่านุชมายกเขาใหญ่เกินไป
คายน้ำ
ค่ะ
เนี่ยครับด่าง
แล้วเขาไม่ได้เป็นทุกพันธุ์เขาจะเลือกเป็นบางพันธุ์ค่ะที่เขา จะคายน้ำจะเสียค่ะใบจะเสีย
นี่ 9,500 ทุกต้นต่อรองได้เนาะพี่นุช
ค่ะ ได้ค่ะ
เดี๋ยวผมให้เบอร์โทรมาเลย เบอร์ที่ผมให้ไว้
ค่ะ
แน่นอน ต้นนี้แหละครับ
อัน นี้ก็ทรงสวย
อุ้ยเนี่ย
ต้นนี้คือทรงสวยมากเลย
อุ้ยสวยมากเลยนะพี่นุช
สวยมาก
ทรงสวยมาก แล้ว
อ่ะเบาๆ3,500
ด่างเนาะ 3,500
เบาๆค่ะ
อันนี้ไม้ย่อยไม้เมล็ด
ไม้หน่อค่ะใช่ขออภัยค่ะไม้เมล็ดค่ะ
เป็นไม้เมล็ดเลยเพราะว่าเนี่ยครับ
ใช่ใช่ใช่
เนี่ยใบเลี้ยงเขายังอยู่เลย
ไม้เมล็ดค่ะแล้ว ยิ่งออกใหม่ยิ่งสวย
ใช่
ยิ่งสวย
เดี๋ยวเขากัดสีเนาะ
สีกำลังมาค่ะนี่หลังใบออกเป็นสีชมพูแล้ว
ผมแนะนำนะ ใครเอาไปแล้วไปไล่แดดช่วงเช้า
ใบหนาด้วย
ใช่
อันนี้ทนโรคด้วยค่ะทนโรคด้วย
เอ้ยนี่ดูจากว่าเขาไม่ค่อยมีตำหนิ
ไม่ค่อย ไม่ค่อยมีค่ะ
เขาไม่ค่อยแบบอะไรเลยแต่โคตรสวยอะ
ไม่ค่อยมีค่ะ ใช่
ใบดีมาก
อันนี้ดูสินี่สีมาแล้วนี่
เนี่ยครับ
ค่ะ
เนี่ย
สีมาแล้วอันนี้เยี่ยม
เท่าไหร่นะครับ
3,500
ราคาส่ง รวมไปเลย ได้ไหม <laughs> นี่
ได้ได้ <laughs> แต่ขอเปลี่ยนกระถางให้นะคะเพราะว่าใหญ่มาก
เนาะเพราะว่ามันกระถางใหญ่จริงครับ เพราะว่าพวกนี้มันกระถาง 15ขึ้นหมดเลยอ่ะ
ใหญ่ใหญ่มากค่ะใหญ่มาก ค่ะใช่เป็นไซส์แม่หมดเลย
เนี่ย นะครับ
ต้นนี้สวยจริงแล้วก็ทรงดีด้วยคือเขาเป็นทรง compact
ใช่เนี่ยสีเดี๋ยวก็ไปกัดเข้า
ค่ะเป็นทรง compact
คือถ้าไม้ไซส์เนี้ย คือจริงๆเขาขายกันหลัก up กว่านี้ เชื่อผม
มากกว่านี้ค่ะ
ใช่ครับ เพราะว่าไม้มันได้ทรงแล้วอ่ะ
ค่ะวันนี้บียอนมาก็พิเศษให้สุดๆแล้ว
แล้วก็เป็นไม้เมล็ดด้วยเนาะพี่นุช
ใช่ค่ะไม้เมล็ดด้วย
อันนี้คือตอ
อันนี้คือตอต้นแรกที่เราเปิด
ต้นนั้นใช่ไหมต้นแดงเนี่ยครับ
ใช่ใช่ค่ะใช่ใช่
นี่
ประมาณ5หน่อแล้ว
คือใบเขาจริงๆนะครับ คือสีเขาจะเป็นแบบเนี้ย เนี่ย
สีเขา
ออกแดงๆเนาะ
ออก
จริงๆมันออกแดงอ่ะ
แดงขึ้นใช่ค่ะเขาจะออกแดงขึ้นเรื่อยๆ
เนี่ยครับ
ออกม่วงแดงขึ้นเรื่อยๆ
ผมเห็นเขาก็เอามา คือตอนนี้แบบนี้ไม่มี
เป็น
เห็นเขาถามหากันอยู่นะ
อันนี้เป็นพวก new hybrid ค่ะพวกนี้เป็น
เนาะ
new hybrid ค่ะใช่
ใช่ครับ ก็คือพัฒนาสีแต่ทรงยังไม่ได้พัฒนา
ใช่ แล้วก็ใบแข็งแรงดีด้วยใบหนาใบหนาดีมากเลย
ใช่ครับ
ใบหนา
ยกตอไหม
ยกเหรอตั้ง5หน่อเลยนะ
ยก <laughs> ยกตอไหม
ตั้ง5 หน่อเลยนะ
ถ้ายกได้
ถ้ายกได้เหรอ
ถ้าหากมีลูกค้าสนใจนะพี่นุช
อ่ะวันนี้ให้ถ้ามีสนใจวันนี้ขอที่5,000อันนี้5 หน่อนะคะมาแล้วที่5หน่อบิยอนนับให้เขาดูหน่อยค่ะ
5,000 โอ้ยนี่ครับ
มี 5หน่อนะคะ
นี่นะครับ นี่
1
1 หนอ
2
2 3 4
3 4 5จ้ะมีทั้งหมด5หน่อ 5หน่อที่5 ใหญ่กว่าเพื่อนเลย
5 นี่ อันนี้ใบมาแล้วนะครับ
ค่ะ
รอแค่กัดสี
ค่ะ
ใบ
แล้วจริงๆไม่ได้มีแค่5หน่อนะคะ เพราะว่าตอนนี้คือ2 4 6จริงๆเขามี7ใบใบหนึ่งหนูตัดทิ้งมัน
อ๋อ
ใบเขาเสียนี่
อ๋อนี่ใบมันเสีย
เนี่ยค่ะใบเนี้ยค่ะ
เนี่ยครับเขาอาจจะขึ้นมาอีกได้
ใช่ ใช่
นะครับ
ใช่ค่ะ
เนี่ยใครเลี้ยงไม้หน่อเป็นใครเลี้ยงไม้ตอเป็นผมแนะนำจริงๆนะ
จะมีเยอะกว่า5
แน่นอนครับเพราะว่าเดี๋ยวเราไปตัดออกเนาะพี่นุชเนาะ
จริง <chuckles> ค่ะเดี๋ยวไปแยกออก
ใช่ครับถ้าหากบางคนเขาทำเป็นคือเขาตัดเขาเรียกว่าอะไรนะผ่าตาเลยเนาะผ่าแยกแยกแยกเป็นใบเป็นใบเอาไปชำเลยอ่ะ
ค่ะ ค่ะ บางทีระบบรากเขาไปบังตาเราต้องไป แหวกรากเขาออกอีกเปิดตาให้เขาค่ะ
ใช่สีดีครับ
ด
สีดีมาก
ีสีสวย
ใช่ครับเนี่ย
ใบหนาด้วยใบหนาสีออกแดงๆ
ใครสนใจต่อได้ที่
5,000ค่ะ
5,000นี่นะครับต่อนะ
จะมามากกว่า5หน่ออย่างแน่นอน
นี
ค่ะจะมามากกว่านี้อย่างแน่นอน
่สวยมาก มีต้นไหนให้ดูอีกไหมครับพี่นุช
<chuckles> มันก็มีแต่ไซส์ใหญ่
แต่ไม่มีแต่ไซส์ใหญ่เนาะคือไซส์ใหญ่ถ้าเป็นไปได้อยากให้มาที่ร้านมากกว่า
ใช่ ค่ะ
ครับด่านเกวียนตรงไหนนะพี่นุชบอก
สวนด่านเกวียนนครราชสีมาค่ะ
พิกัดหน่อย นครราชสีมา
ค่ะ
เป็นทางขาไปโชคชัย
ค่ะ
ถ้าเราไปโชคชัยจะอยู่ซ้ายมือแต่ถ้าเราจะเข้าโคราชปุ๊บเราต้องกลับรถยูเทิร์นกลับมานะครับ
ใช่ จะอยู่ ค่ะขวามือค่ะ
อันนี้คือ
อ๋อทับทิมจันทร์ตัวนี้ทำยากมากเลย
ดูครับ ดูนะครับ แล้วดูฝักเขามันจะไม่เหมือนโชคทั่วไปเนาะ
ใช่ถ้าตัวอื่นฝักเขาจะออกดำๆแต่ตัวนี้ฝักเขาจะออกเขียว
ใช่ แล้วด่างด้วยนะเนี่ย
ค่ะ
ฝักก็ด่าง
อันนี้แปลกค่ะนี่เขามาอย่างนี้เลยเนี่ยตัวนี้มาแปลกมากแต่เขาจะไม่ค่อยได้เมล็ดเนี่ยค่ะคือจะเป็นอย่างนี้เลยเขาจะไม่รอด
เนี่ยสวยมาก อ๋อ เหมือนเขาต้องผสมตัวเองหรือว่าเราต้องเอามาผสมให้อ่ะพี่นุช
ทำยากตัวนี้ทำยาก ผสมตัวเองก็ เขาเหมือนเขาจะไม่ค่อยมีเกสรอ่ะเนี่ยสังเกตดูคือเขาไม่มีเกสรอ่ะ
โอ้แต่สีสวยมากเลยเนาะ
ค่ะ
สี
เพิ่งจะได้แค่นี้ค่ะเนี่ยค่ะ
อ๋อนี่
4 3ต้นแล้วก็อีก1ต้นเป็น4ต้น
โอ้เนี่ย
เนี่ยค่ะเพิ่งจะได้เท่านี้ น่าสงสารมาก
อุ้ยทำยากจริงเนาะไม้
ยากค่ะ
ไอตัวด่างเหลืองเนี่ยใครคือตอนนี้มันจะไม่ค่อยมีใครเอาออกมาขาย
อันนี้สงสัยคงจะต้องยกยอดแล้วค่ะถึงจะได้หน่อ
ต้องยกถ้างั้น
กำลังคิดมาได้สักคืน2คืนแล้วค่ะ
โอ้เนาะแต่ก้านมันใหญ่มากเลยนะ
ใช่ฝักเขาใหญ่มาก
คือ นิ้วผม2 นิ้วอ่ะ
2นิ้วใช่
นิ้วผม2 นิ้วอ่ะ
2นิ้ว
แล้วมันด่างสีเหลืองจริงๆอ่ะ
ค่ะใช่ตัวนี้แม้จะอยู่ในร่มก็ไม่
เหลืองมากสวย
drop
ครับ
ออกแสงก็ไม่ drop
ถ้าใครรู้จักเอาเหรียญเนาะ
ยิ่งเข้ม
เหลืองเหมือนเอาเหรียญเลย
ค่ะ ใช่
เนี่ยมอน
สวย
เหลืองอ่ะโอ้โหสวยมาก
มีต้นเดียว
ครับ
มีต้นเดียว
ถ้าลูกค้าสนใจต้นใหญ่เอาไปตั้งโชว์อ่ะ
อ่ะวันนี้เปิด 25,000 ค่ะวันนี้เปิด 25,000เพราะว่ามันไม่มีแล้วแล้วก็หายากแล้วก็ทำยาก
<laughs> 20,000 เนี่ย จริงครับไอ
ทำยากมากค่ะ
ตัวนี้มันจะไม่ค่อยมีใครเขาออกมาปล่อยแล้ว
ค่ะทำยาก
หนึ่งด้วยมันเป็นไม้รุ่นเก่าเนาะ
ค่ะใช่
แฟนรุ่นเก่าแล้วแต่ว่าไม้รุ่นเก่าคือไม้ที่สวยแล้วเป็นโดนพัฒนาขึ้นมาใช่ครับ
สีดี ค่ะสีดีค่ะสีดีสีเหลืองค่ะสีเหลือง
เนี่ยครับ ใช่ครับ
ค่ะ
อุ้ยสวยมากนะมายกเอาเลยนะครับ 25,000เชื่อผมนี่
ถ้าอยากได้ลูกเล็กล่ะ <chuckles> อย่าพึ่งเลยเนาะยังเล็กอยู่เลย
ได้นะ
เล็กมาก
โอ้ยเล็กวันนี้
แต่สีมานะ
แต่สีมาแล้วนะครับสีเข้าแล้ว
ใช่ สี
นี่ใครสนใจโทรมาเลย รับรองมีราคาพิเศษเชื่อผม
<laughs> มาค่ะมาค่ะ
ส่วนนี้มีราคาพิเศษตลอด
ค่ะ
เนี่ยพวกนี้ก็ขายใช่ไหมครับพี่นุช
ขายค่ะขายขาย
แต่ว่ามันต้นใหญ่เนาะต้องมารับเองอะ่ะ
ใหญ่ค่ะต้องมารับเอง
หรือถ้าเป็นไปได้ก็คือเขาเรียกว่าอะไรนะถอนราก ถอดแล้วก็แบบห่อตุ้มอ่ะที่เหมือนส่งไปต่างประเทศนะ
อ๋อ ค่ะ
เขาจะล้างรากแล้วเขาก็จะส่งอย่างเงี้ย
อันนี้สงสัยคงจะต้องไปโลค่ะ ต้องไปโลแน่นอน
นี่
ค่ะ
เนี่ย อันนี้น่ะ ดูครับ ดูสีเขานะ
อันนี้กระจายเหมือนกัน อันนี้ก็เหมือนผสมกับพวกทับทิมค่ะ
ใช่
เหมือนได้เชื้อพวกทับทิม
ใช่ อันนี้คือปูนนะครับ ด้วยว่ามันช้ำฝนมันตก
ใช่โดนเชื้อราค่ะ
ใช่แล้วมันมีเชื้อราพี่เขาเลยต้องเอาปูนมา
ค่ะ ปูนแดงทาไป
เพื่อให้เขาไม่กระจาย
ก็อยู่ได้ แต่ตอนแรกไม่ทาค่ะ
ใช่
ตอนแรกไม่ทานี่กินไปเยอะแต่ดีที่แต่
<laughs> ตอนแรกไม่ทาแล้วไปเลย
ดีไม่ลามใบอื่น
ใช่ใช่
ค่ะไม่ลาม แต่จริง ๆ แล้วคือสามารถตัดทิ้งไปได้เลย ถ้าไม่เก็บไว้
สวยมาก ใบใหญ่มากเนาะ
อันนี้ให้น้ำเช้าเย็นค่ะ
นี่เขาเรียกว่าอะไรนะถ้าเอาไปคือตั้งคุณไม่ต้องทำอะไรเลย ปล่อยให้เขาโตสวยๆเลย
ค่ะ
เนี่ยครับมาแล้ว
ต้นนี้เปิดอยู่35,000
35,000
อันนี้เขากระจายทั่วทั้งใบนะบียอนลองสังเกตดูดีๆ ทุกใบเลยค่ะ คือเขาจะด่างเท่ากันหมด อยู่นอกกล้องเราจะเห็นว่าเขาด่างกระจายทั่วทั้งหมดนะคะ
ใช่ครับ
แต่ว่าในกล้องชัดไหม
ตัวในกล้องมันจะไม่ค่อยชัด
แต่จริง ๆ แล้วกระจายมีใบเนี้ยค่ะ
จริงๆ
ที่เปิดด่างน้อย มีใบนี้ใบเดียวค่ะ นอกนั้นจะเหมือนกันหมด คือจะเปิด
นี่
ด่างดี อันนี้ใหญ่มากสำหรับใครที่อยากโชว์ใหญ่
เนี่ย
ๆ เนาะ
ใช่ครับ เนี่ยเนาะ เอาไปตั้งโชว์ได้เลย
ยิ่งไป up size ก็ยิ่งใหญ่กว่าเดิมค่ะ อยู่ในอ่างแบบเนี้ยเขาเย็น
ใช่ใช่
แล้วเขาโตไวแล้วก็ให้น้ำ
โอ้โห
เป็นให้น้ำเช้าแล้วก็ให้น้ำเย็นค่ะ เป็นแม่ใหญ่เขากินน้ำเยอะ
นี่
ค่ะ
ส่วนนี้เลี้ยงโชคได้แบบอลังการมากนะครับอลังการมากดูใบด้วยนะ
กินน้ำเยอะ อลังการใหญ่มาก
เนี่ย
ใหญ่มาก
คือถ้าขนาดนี้ก็คือเขาเรียกว่าร่างสุดท้ายเนาะ มันคงไม่โตกว่านี้อีกแล้ว
ค่ะ
นอกจากว่าเขาก็จะเป็นทรงพุ่มทรงกอของเขาไปเรื่อยๆชอบมากนะสวยมาก
ต้นนี้รักมากต้นนี้รักมากชอบ สวยคือเขาด่างกระจายถ้าเจอช่วงอากาศเย็นๆเขาจะม่วงกว่านี้อีก สีเขาจะออกม่วงๆแดงๆกว่านี้ค่ะ
ใช่
อันนี้ขนาดอากาศไม่เท่าไหร่นะ
เนี่ย นะครับ จริงๆใบเขาจะดำได้กว่านี้นะครับ ถ้าหากเจอแสงเจออุณหภูมิดีๆ เนาะ
จะสีสว่างกว่านี้หน่อย
ใช่ใช่ครับ เนี่ย สวยมาก
นี่มาอีกแล้วค่ะ มาแล้ว
นี่หน่อมาแล้ว
ค่ะ
นะครับ
ยอดมา
อันนี้แค่ยอดนะ
ค่ะ
พี่ แต่ไม่รู้ว่านัก
แล้วดูก้านเขาใหญ่มาก
<laughs> ใหญ่มาก
ใหญ่มากค่ะ
ใหญ่มาก
ใหญ่มาก ใหญ่จริงๆ
อุ้ยนี่ไม้แข็งแรงมากส่วนนี้ครับ
ต้นนี้นุชวางเอียงลำต้นเขาก็เลยเอียงมา อันนี้ก็สวย
อ๋อ
อันนี้ดูสิใบใหม่ ใหญ่มาก
นี่ ใบใหม่
ใหญ่มาก
นี่ครับ
ใหญ่มากค่ะ
จริงใหญ่มากคือเท่าเด็กหนึ่งคนอะ
เด็ก
เท่าเด็กหนึ่งคนอะเด็กแบบที่ไม่ใช่แรกเกิดนะ
กี่ขวบ
พี่นุช
ใหญ่จริงค่ะ อันนี้เขาจะออกเป็นโทนดำชมพู
ใบเขามันน่าจะประมาณเท่าไหร่นะ60 เซนเนาะ60 เซน
จากตรงไหนคะจากตรงนั้นไปเหรอ
เนี่ย เออตั้งแต่หูใบเขาขึ้นมาเนี่ยเพราะว่า60-70
มากกว่าค่ะ
เซนได้ละเนี่ย
มากกว่าอยู่
ตัวนี้ก็เหมือนกัน
ค่ะ
เนี่ยครับจาก
อันนี้ความใหญ่เขาจะไล่เลี่ยกัน
ใช่จากข้อมันอะเนาะพี่นุช
จะเข้ามา
ขึ้นมาน่ะสูงเลยนะ
มากกว่า60 เซนอยู่
เยอะมากนะครับคือไม่ต้องรอเวลาซื้อเวลาแล้วก็เอาไปตั้งสวยๆเลย
ค่ะ ค่ะ คู่กันนี้
นะครับ นะครับ
ต้นนี้จะเป็นด่างชมพูดำชมพู
ครับ
ค่ะต้นนี้เปิดอยู่ 15,000
15,000
ค่ะ
อันนี้ 15,000 นะครับ
ค่ะ
15,000 นะครับเนี่ย
ใหญ่มากอ่ะ
ใหญ่มาก
ใช่ แล้วฝากดูค่ะ ฝากเยอะมาก2 4 5ฝั่งนี้5ค่ะ
ใช่ ฝักเยอะ
ฝั่งนี้5
ดูฝักเต็มเลยแล้วคือฝักส่วนใหญ่ถ้าหากไม้มันด่างเนาะฝักเขาก็จะออกมาด่างเนี่ยเห็นไหม
ใช่
อันนี้กลีบเลี้ยงเขาจะด่าง
อันนี้บางฝักก็จะผสมให้แล้ว แต่ว่าจะไม่ได้คือไม่ได้โน้ตไว้
ว่าตัวไหน
ใช่ค่ะ มีผสมให้แล้ว
เหมือนวันนี้ตื่นมาอยากผสมก็หยิบมาผสม <laughs> นี่อันนี้ก็สวย
<laughs> ตัวนี้เป็นเขาแกะตัวเขาแกะ แต่ว่าสีเขาจะยังไม่ให้เห็นชัดเท่าไหร่
อ๋อเนี่ย
แต่เขาออกทางโทนม่วง
แต่ออกมาแล้วนะ
ออกค่ะออก
เนี่ยครับสีเริ่มมา
อันนี้ออกอยู่ออกม่วงชมพู
เนี่ยสวย
ค่ะ
ตัวนี้ก็ปล่อยเหมือนกัน
อันนี้ใบใหญ่ อันนี้เหรอ
ก็น่าจะเหมือนกันนั่นแหละก็ต้องมาเอาเองกันแหละ
<chuckles> <chuckles>
เนาะ
ต้องมารับเองนะคะ
ต้องมารับเองจริงนะครับเนี่ยเพราะว่ามันต้นใหญ่มาก
มันใหญ่มาก ใช่ ใบใหม่ก็มา
เนี่ยสวย
ตัวนี้เขาได้ทรงคอมแพคด้วย
ใช่นี่การดูการกระชับหน่อย นี่นะครับเท่าไหร่นะพี่นุชถ้าปล่อย
ต้นนี้ปล่อยที่ 15,000เหมือนกัน
15,000 นะครับ
ค่ะตัวนี้เป็นเขาแกะทรงคอมแพค
นี่ครับ
ทรงดี เนี่ย แบบ คือไม่รู้จะโผล่ตรงไหนละ
ใช่เพราะว่ามันกระชับมากเลย
เบียด
เบียดกันขึ้นเลย
แน่นกันเลยค่ะ ใช่
โทรเบอร์มานะครับแล้วบอกว่าดูมาจากช่องบียอน
ค่ะ
ใช่ครับ แล้ว
ถ้าอยู่ใกล้ก็มารับได้
ใช่เพราะว่า
ใหญ่มาก
เปิดทุกวัน
เปิดทุกวันค่ะ
เปิดทุกวันนะครับ
ใช่
นอกจากวันไหนที่ ทะเลาะกับลูกสาวก็จะไม่ได้เปิด <laughs> อุ้ยสวยนะครับต้นไม้มีต้นใหญ่ๆทางนู้นไหมครับเดี๋ยวเราไปดู
มีต้นใหญ่ค่ะ <chuckles>
อันนี้ก็มีนะครับเนี่ย
อันนี้ดอกยังไม่มา
แต่ดอกยังไม่มาเนาะ
ใช่ ก็เลยตัดให้เขาเป็นพุ่ม
มันจะมีปัญหาเนาะช่วงเนี้ย
ถ้าโดนฝนค่ะเขาก็จะเป็นเชื้อรา
เนี่ย
ค่ะ อันนี้ต้องรอก่อน อันนี้ยังไม่มีดอก ถ้ามีดอกแล้วจะสวยมากเหมือนพวกกุหลาบ
ใช่ อันนี้พี่ก็ยังไม่ปล่อยยังไม่ได้
แล้วก็จะมีตัวนี้แม่ใหญ่ พี่เธอแม่ใหญ่อันนี้
โอ้นี่ดูอันนี้ดิ
ตัวนี้ยกแล้วหน่อเพิ่งมา ตัวนี้จะเป็นดำแดง
อุ้ยสวยมากเลยนะครับ
สีดีค่ะ สีแดงดีมากเลย
เนี่ยนี่ขนาดว่าโดนยกยอดไปเนาะพี่นุชเนาะ
ใช่
ดูสีเขายังแบบยังเลแล้วยังไม่อันนี้เลยอ่ะ
อันนี้เปิดด่างมามากแล้วทีนี้โดนน้ำด้วยค่ะ เป็นเชื้อรา
นะครับ
จริงๆ ใบเนี้ยจะสวย ใบนี้คือเขาเปิดเต็มเลยนะ ก็มีใบที่เขาเปิดเต็ม แล้วก็ใบที่เปิดไม่เต็ม อันนี้จะเปิดแค่นี้เลย
อันนี้กี่หน่อเนี่ย2 หน่อไหม
ตัวนั้นหน่อเดียวแต่ว่ามันแทงมาอีกของตัวเนี้ย
อ๋อเนี่ย
แทงซ้ำกันอะ
ครับ
ค่ะ
โอ้โหสวยมาก นี่ อันนี้คือหน่อเขา โอ้ สีดี ยกตอไหมครับ
ตอเหรอ อะไรนะคะ
<laughs> ยกตอไหม
อ๋ออุ๊ยอย่าพึ่งเลย ขอแม่ค้าเก็บไว้ก่อน
<laughs>
สีแดงมีต้นเดียว
อุ๊ยแต่ว่าสีสวยมากครับสีสดมาก
สีแดงดีมากค่ะนี่ ต้องมาเจอหน้าร้าน
ใช่อุ๊ยต้นนี้อะพี่นุช
ต้นนี้เป็นทับทิมบวกสยามไดมอนด์ คอมแพคก้านสั้นหูชิด ฝักก็เริ่มเยอะค่ะ
อันนี้ก็พัฒนาแล้วนะดูใบเขามันเป็นแบบนี้ครับเขาใบพลิ้ว
ใช่ค่ะ ใบหนาแข็งแรงเหมือนกัน
ใช่
ทนโรค
ใบใหญ่นะเนี่ย
ใบหนาแข็งแรงทนโรค อุ๊ย สวย
เนี่ยครับ
สวยมากค่ะ ในอ่างมังกร อันนี้ก็ถ้ามารับได้ก็ดีนะคะ
ถ้ามารับได้อ่างไปด้วยเลยนะครับ
ใช่ค่ะ
ครับผมคืออ่างนี้มันไม่ใช่ราคาถูกนะผมบอกเลย
<chuckles>
แค่อ่างนี้ก็ราคาแบบไม่รู้กี่ร้อยแล้วนะครับ นี่
อันนี้ก็น้ำเช้าเย็นเหมือนกันแม่พันธุ์ค่ะแม่พันธุ์ใหญ่ๆใช่
อันนี้คือรดเช้าเย็นได้เลยเพราะว่ารากเขาเยอะอยู่แล้วเนาะ
ใช่ค่ะ
ครับไม่
ยิ่งลดยิ่งดี เพราะว่าเขากินน้ำเยอะเป็นแม่พันธุ์ อันนี้ก็ใบใหม่มาแล้ว
เนี่ยสวย
ต้นนี้เชื้อดี
รอกัดสี
ต้นนี้เขาได้เชื้อดีค่ะ ความด่างนะคะ ด่างกระจายทั่วทั้งใบ ทุกใบเลยแหละ ก็คือเชื้อของทับทิมกับสยามเขาก็จะด่างกระจายอยู่แล้ว อ่ะ คือตอนนี้เขายังคงเป็นสี สนิมอยู่ เดี๋ยวออกจากนี่ไปออกสีส้มสนิมเดี๋ยวเขาก็จะไปเข้าม่วง เนี่ยค่ะกำลังเริ่มที่จะเข้าม่วงเดี๋ยวสีเขาจะเปลี่ยนไปอีก
ใช่ เนี่ยครับเห็นไหมข้างหลัง
เพราะว่าอายุเขายังไม่เยอะเดี๋ยวเขาจะเปลี่ยนสีไปอีก
นี่ มันไม่มีแดดวันนี้แดดไม่เป็นใจมากเลย
ค่ะ ค่ะ <chuckles>
จริงๆพ่อค้าก็แค่แวบมานะ
ค่ะ
<laughs> นี่สวยมากโอ้ย
สวยค่ะต้นนี้
ต้นนู้นก็ทับทิม ใช่ไหมเป็นลูกทับทิมไหม
ต้นนี้ ต้นไหนคะใช่
ต้นนู้น
ลูกผสมทับทิม
อ๋อ
ค่ะ
ต้นนี้เท่าไหร่นะพี่นุช
ต้นนี้เปิดที่80,000 บาท
80,000
ค่ะ
นะครับ
เปิด80,000 บาท
เชื่อผมนี่
ดอกฝักเยอะมาก
เข้ามาต่อราคา
ค่ะ อันนี้สวยสวยจริง อันนี้ลูกรักเลย
<laughs>
ลูกรักเลยค่ะ
เอานี่ตั้งไว้หน้า
เชื้อดี
บ้านเลยนะครับ ตั้งหน้าบ้านเลยอันนั้นคือหน่ออันไหนอะหน่ออันนี้ไหมอ๋อนี่
<chuckles> มาบ้าน สองใบคือหน่อตัวนี้ค่ะ
ใช่นี่ครับ
สองใบจะเป็นหน่อตัวนี้
นี่ครับเห็นไหม
ค่ะ
เป็นหน่อ ต่อเมื่อกี้
เดี๋ยวมียอดลูกผสมทับทิมให้ถ้าลูกค้าชอบนะคะ วันนี้พิเศษให้เพียง1,000 บาทเท่านั้น
บอกว่ามาจากบียอนด์การ์เด้น
1,000 ส่งฟรี ค่ะ
เดี๋ยวพี่นุชใจอ่อน
ขอลูกค้ารับได้นะคะ สีของต้นนี้แม้จะอยู่ในร่มก็ไม่ drop สีดีค่ะแล้วก็แม้จะอยู่ที่แดดสีก็ดี
ใช่ใช่ครับ
แต่อันนี้เป็นยอด ขอคนที่รับได้วันนี้พิเศษให้เพียง1,000 เดียวเท่านั้น
1,000 เดียว
ค่ะ1,000 บาท
คือสีแบบนี้เลยนะครับ
ก็จะมีตำหนิอยู่ อันนี้เอาไปปั้นฟอร์มนะคะ ไปปั้นฟอร์มใช่
เนี่ยสวยมาก
ยอด อ๋อ มันจะมีอันนั้นอีกสองยอดต่างหากอันนั้นใหญ่ แต่ว่าขอปล่อยอันนี้แล้วกัน
อ๋อ เนี่ย
อันนี้ยอดเล็ก
อันนี้ ด้วยเขาเรียกว่าอะไรนะด้วยเขาที่มีตำหนิเยอะนะครับแต่จริงๆถ้าเขาสวยแล้วไม่มีตำหนินะ
ค่ะ ไม่จะไม่ใช่ราคานี้หลักหมื่นค่ะหลักหมื่นค่ะ
ราคานี้ไม่ได้นะครับผมบอกเลย
ลูกผสม
ใช่ลูกผสม
หลักหมื่นเลยค่ะ
เชื้อทับทิมเนี่ยแน่นอนอยู่แล้ว
ใช่ค่ะใช่
นะครับ เนี่ย สวยมากนะครับ
อันนี้ก็กำลังมาอันนี้ก็จะเป็นของตัวเนี้ยค่ะ เนี่ย
อ๋อเหมือนกัน อันนี้เป็นหน่อใช่ไหมพี่
ใช่ เป็นหน่อค่ะ เป็นหน่อเขายังไม่มีรากพี่เลยยังแยกไม่ได้
อ๋อเนี่ย
ค่ะต้นนี้ใหญ่มาก
ต้อง
ต้นนี้แค่เดือนกว่า อันนี้แค่เดือนกว่าค่ะ
เราต้องล่อล่าเขานะเนี่ย นะแต่ล่อยากอยู่
ก็คือ ใช้อันนั้นกบไว้อยู่
ครับ
ใช้มะพร้าวกบไว้อยู่
วันนี้ก็เป็นไม้ตอ
เนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะ เป็น
อันนี้เหมือนกันเลยเนาะ
ลูกผสมทับทิมใช่ คือระบบรากยังไม่มาพี่ก็เลยยังแยกไม่ได้ค่ะ
ยังแยกไม่ได้
ใช่
ใช่ครับ
ใช่ เนี่ยเขาสวยอย่างเงี้ย
ว่าเนี่ยครับ
ใช่
คือพอเขาขัด คือเขาด่างมาแบบเนี้ย ที่ขาวๆเนี่ยเดี๋ยวเขาเข้าแดงเข้าชมพูหมดเลย
เดี๋ยวก็เข้าสีค่ะใช่
ใช่ครับเดี๋ยวเขาจะเข้าสีหมดเลย
ใช่
เนี่ย อันนี้มีสองหน่อ
ค่ะ
เนี่ยครับ นี่หน่อหนึ่งหน่อหนึ่ง นะครับ
อันนี้กำลังแทงมาอีกของต้นนี้เลย
เนี่ยมันมีอันนี้ออกอีกทีนึง
เนี่ยค่ะ สีแดงๆเนี่ย กำลังแทงมาของต้นนี้
ใช่ครับ
หน่อแทงหน่อมาอีก ซ้อนเลย ซ้ำซ้อน
นี่มานะครับ ใครอยู่ใกล้ๆเนาะแนะนำให้เข้ามาดู ที่ยายาการ์เด้นที่สวนด่านเกวียนโคราชนะครับ
ค่ะ
จังหวัดนครราชสีมานะ พี่นุชฝากช่องฝากเบอร์หน่อยนะครับอีกทีหนึ่ง
ค่ะ ยาย่าการ์เด้นค่ะ เบอร์โทร 0644787995
แอดไลน์ได้ไหมครับ
ไม่ได้ค่ะ ต้อง NUT 240825
ถ้าเป็นไลน์นะครับผม
ค่ะ
โอเค ยังไงวันนี้เดี๋ยวเจอกันอีกทีหนึ่งนะครับ เดี๋ยวพ่อค้าต้องกลับสุรินทร์
<laughs> ขอบคุณค่ะ
<laughs> โอเค ขอบคุณพี่นุชครับผม
ค่ะขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ